ผมขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย กว่าท่านแล้ว ในเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลาสำคัญที่แสนพิเศษมากๆของ เอฟ ซี ในช่วงเวลาก่อนเข้านอน เข้าพักผ่อนของ เอฟ ซี นี้ผมนำเหรียญที่มีความงดงามเข้มขลังด้วยพระบารมี เป็นที่นิยมมากๆ รีวิวแล้วรีวิวอีกก็ยังได้รับความนิยมไม่หยุดเลยนะครับ มี เอฟ ซี หลายท่านถามไถ่มาแล้วก็ ถามราคาเช่าบูชาผมเรียน เอฟ ซี ว่าผมไม่เปิดให้เช่าสำหรับ ท่านใดที่ไม่ได้ศรัทธาจริงๆนะครับในงานพระเครื่องเหรียญสำคัญและวัตถุมงคลทุกรายการ แต่ผมจะเปิดให้เช่าสำหรับบุคคลที่มีใจรักศรัทธาในเหรียญ และเห็นถึงความสำคัญของงานพระเครื่องนะครับวัตถุมงคลทุกรายการของช่องเราเท่านั้น และจะเปิดแบบแบ่งบูชาแบบใจดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ใจรักจริงๆซึ่งเหรียญนี้เป็นสุดยอดแห่งเหรียญมงคลมากๆของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งผมใส่ไว้ในกล่องพลาสติกเดิมๆนี้ขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ ให้ชมพระบารมีนะครับพระองค์ท่านอย่าง ชัดเจนนะครับซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้ นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงสวยทรง กลมนะครับด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศ อย่างเครื่องแบบจอมทัพไทยแหมเห็นเนื้อทองแดงแล้วสวยจริงๆนะครับไม่รู้จะอธิบายอย่างไรส่วนของพระบรมรูปนั้นยกสูงขึ้นเหนือขอบเหรียญนะครับ พอสมควรนะครับมีระยะห่างมากระดับหนึ่งนะครับ ผมเลื่อนให้ชม เหรียญอย่างชัดๆนะครับให้เห็นพระบารมี ของพระองค์ท่านอย่างชัดๆนะครับ พลิกไปตรงขอบเหรียญไม่มีฟันเฟืองเป็นแบบเกลี้ยงนะครับแต่พลิกไปด้านหลังเหรียญโอ้ เป็นโฟกัสสำคัญมากๆ เอฟ ซี เห็นไหมครับเวลาสะท้อนกับแสง สวยมากนะครับและคมชัดมากจริงๆนะครับ ด้านหลังนั้นเป็นตราฉลองครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษก ซึ่งมีลักษณะเป็น นะครับ พระราช มีลักษณะเป็น อุณาโลมนะครับตาพระราชลัญจกรประจำพระองค์ท่านด้วยนะครับ วางอยู่บนพานแล้วมีพระมหาวิชัยมงกุฎนะครับอยู่ด้านบนนะครับแผ่รัศมีออกโดยรอบ มีช้างเผือกสองเชือกนะครับชู งานะครับชูงาแบบชู พระอุณาโลม อุณาโลมและพระราชลัญจกรอยู่บนพานนั้น และเหนือหลังช้างนั้นมีพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรฉัตรสูง เป็นเครื่องสูงประจำพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมีเลขห้าสิบปีนะครับ ฉลองครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนะครับกาญจนาภิเษก จะลึกข้อความ ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีกาญจนาภิเษกรัชกาลที่เก้า เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตัวเลขมงคลทั้งหมดเลย สุดยอดเข้มขลัง ผมจะเรียน เอฟ ซี ว่าอย่างไรดี ไม่มีอะไรเรียน เอฟ ซี นะครับ นอกจากจะชมเอง เหรียญนี้สวยจริงๆครับ รีวิวไปกี่ครั้งก็ยังมี เอฟ ซี ถามกันมา แต่ผมก็ต้องดูก่อนว่า เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ มีใจรักศรัทธาจริง เพราะเหรียญรายการเด็กแบบนี้นะครับ เขาเปิดประมูลกันเลยนะครับ มีการเคาะประมูล แต่ผมไม่ได้เคาะประมูลนะครับ เปิดแบ่งบูชาธรรมดา แต่ใจรักจริงๆนะครับ สวยเข้มคมชัดด้วยพระบารมี สุดยอดแห่งความนิยมมากๆ สำหรับเหรียญรายการนี้นะครับ ขอบคุณครับ